สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาสอนใช้ตัว PhotoRoom นะครับในการทำภาพตัดแปะคลิปตัดแปะนะครับ คือส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยอยากได้พื้นหลังที่มันเป็นพื้นหลังโปร่งใสใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอาไปวางตามที่ต่างๆได้ แล้วก็หลายๆคนตอนนี้ฮิตทำภาพตัดแปะใน พิธีกันใช่ไหมครับทำวิดีโอภาพตัดแปะนั่นเอง แต่ว่า ตัวที่ผมลองเล่นแล้วใช้ดีสุดก็คือตัว PhotoRoom ก็คือตัวนี้แหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันใครที่ยังไม่โหลดเนี่ยก็ไปโหลดนะครับ ไปโหลดใช้ไปโหลดในเอ่อ App Store Play Store ทั้งใน Android หรือว่าใน iOS เนี่ยโหลดได้เลย โหลดมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับโหลดมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้อ่ะเราลองเข้าไปดูข้างในนะครับว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไง หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีเสียเงินกับไม่เสียเงินนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราจะเอามาใช้ในการลบพื้นหลังใช่ไหมครับ ลบพื้นหลังทำภาพรูปโปรไฟล์เห็นไหมเนี่ยทำรูปโปรไฟล์หลายๆคนบอกเอ้ยคุณตุ๊กเอามาทำรูปโปรไฟล์ได้ใช่ เหมือนอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็จะมาทำรูปโปรไฟล์สวยๆได้อย่างเงี้ยนะครับอ่ะอย่างเช่นสมมติผมจะทำรูปโปรไฟล์ผมก็จะเลือกตรงเนี้ยนะนี่ครับตรงแทนเนี่ย อ่ะพอคลิกเสร็จตัวนี้เขาก็จะมีคลังภาพแล้วก็คลิกที่คลังภาพเลยครับ อ่ะเห็นไหมครับผมก็เลือกภาพมาแล้วระบบเนี่ยมันก็จะตัดภาพมาให้เราแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับก็เราก็สามารถที่จะ move ได้อะไรได้เห็นไหมครับแล้วก็อันนี้คือผม crop มาจากใน TikTok เนาะนะครับเห็นปะ เราก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้มีรูปภาพอะไรต่างๆเวลาเราทำรูปโปรไฟล์เนี่ยพยายามอย่าให้หัวขาดนะครับให้เห็นหัวเต็มๆทีนี้เวลาเราทำเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซื้อตัวโปรนะครับถ้าเราไม่ได้ซื้อตัวโปรเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ต่อมาข้างล่างมันก็จะมีให้เราทำพวกอะไรครับทำพวกเงาเห็นไหมมีทำเงาเนี่ยเปิดเงาได้เห็นไหมครับเปิดเงาของภาพได้เนี่ยคลิกไป นะครับก็จะเปิดเงาของภาพได้นะครับว่าจะให้มีเงากี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีเงาขึ้นมาเนี่ยเราก็ปรับเลือกได้ซ้ายขวาเห็นไหมเห็นเงาข้างหลังไหมนี่เห็นไหม เงามันก็จะขึ้นมาข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะมีเงา เนาะนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะตั้งเอาไว้ที่ห้าสิบก็คือไม่ได้ใช้ทำอะไรถ้าใครจะใช้ก็คือใช้ได้เห็นไหมอันนี้ก็คือเงา เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้เนี่ยอะ ถ้าไม่ได้ใช้เราก็ปิดไปได้นะครับเห็นไหมหรือว่าเราจะเส้นขอบนอกอ่ะเส้นขอบนอกเห็นไหมก็จะมีเส้นขอบแบบนี้นะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะให้เบอร์มากเบอร์น้อยมีเส้นขอบมันก็จะมีความสวยงามข้อดีคือของตัว PhotoRoom คือเห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า มันตัดรูปภาพเราเนียนมากถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพชัดนะครับเราหน้าตาเราหรือรูปภาพเรามันจะเนียนกริบเลยเห็นไหมครับเนียนกริบเลยเพราะฉะนั้น เราควรใช้มือถือถ่ายแล้วก็ให้ละเอียดนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้คือรูปภาพของเรานะครับถ้าเราจะทำขอบเนาะมีอะไรอีกนะครับเส้นเงาข้างหลังเส้นเงาเส้นเงาสะท้อน เส้นเงาสะท้อนนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่เส้นเงาสะท้อนเนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกนี่ขอบนอกนี่ถ้าเราทำพื้นสีขาวเราจะมองไม่เห็นเนาะนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆไปลองเล่นนะครับมีวิธีการแก้ไขรูปภาพอีกเห็นไหมมีแก้ไขรูปภาพนี่ ก็จะมีให้เราเลือกเล่นเยอะเลย ตรงนี้เพื่อนๆมาลองแก้กันนะครับลองเล่นเนี่ยปรับปรับภาพนะครับให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ อันนี้ผมปิดเบอร์เบอร์ไปก่อนนะครับปิดไปก่อนเพื่อให้เพื่อนๆไม่งงอ่ะมีการปรับสี นะครับเราสามารถที่จะปรับสีต่างๆได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยมีให้เราปรับสีทำเบอร์ทำตัวกองทำพื้นหลังอะไรเงี้ย พื้นผิวนะครับตรงเนี้ยเนี่ยนะครับเราก็เลือกได้เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกสีผิว นะครับก็ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้เลือกหรอกนะครับเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราไม่อยากได้เราจะลบทิ้งหรืออะไรก็ได้ นะครับทีนี้เวลาเราแชร์ออกไปเนี่ยเราก็กดส่งจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็กดส่งออกไป เห็นไหมคราวนี้เวลาเรากดส่งมาเนี่ยมันจะมีโลโก้แบบนี้ออกมานะครับก็ไม่เป็นไรผมเทคนิคที่ผมจะบอกเพื่อนๆก็คือตรงนี้ถ้ามันใหญ่เกินไปเนี่ย นะครับอ่ะผมกดย้อนลงมานะครับ บางทีเนี่ยผมก็คือตัวพื้นหลังเนี่ยเราคลิกคลิกได้ไหมอันนี้อันนี้ให้เราคลิกได้ไหมอ่ะ พื้นหลังผมไม่แน่ใจว่าพื้นหลังเขาให้เราอ่ะพื้นหลังเนี่ยนะครับ บางทีพื้นหลังเนี่ยเราเราแก้ไขไม่ได้เพราะว่านี้เราทำเองเราเอาภาพมาทำเราเอาใช้ใช้ภาพของเขาเนาะ เนี่ยมันจะมีให้เราแตะเอานิ้วไปแตะเห็นไหมแตะตามจุดต่างๆแล้วเราก็ลากไปได้เห็นไหมครับเนี่ยเราก็ลากไปได้เห็นไหม มันก็จะมีพื้นหลังให้เราลากไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมแนะนำว่านะครับเวลาเราทำมาผมกดย้อนหลังไปกดย้อนไปนะครับมันก็จะมีให้เรากดย้อนไปเนาะนะกดย้อนไปนะครับ กดย้อนไปแบบนี้ เวลาที่เราทำภาพเนี่ยบางทีภาพเราแตะเนี่ยนะครับเห็นไหมมันก็จะทำแบบนี้ได้นะครับแบบนี้ได้ แล้วก็ เอ่อแต่ประเด็นก็คือว่ากรอบเราเนี่ยมันเอาขึ้นไปไม่ได้ไหมครับกรอบตรงนี้เราขึ้นไปไม่ได้เห็นไหม มันจะมีภาพเห็นไหมเป็นภาพตัดแบบนี้ไม่ได้ นะครับก็ ส่วนใหญ่เวลาที่ผมทำเนี่ยผมก็จะไม่ได้ใช้อันนี้ทำเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเราใช้อันนี้ทำเป็นหลักเนี่ย เราสามารถที่จะ ถ้าเราเลือกตัวโปรนะครับถ้าเราเลือกตัวโปรนะเราก็สามารถที่จะ ลดขนาดภาพได้นะครับก็คือตัวไอ้ตรงเนี้ยมันจะหายไปมันจะมีตัวโปรเนาะเนี่ยเวลาเราคลิกเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าถ้าเราต้องการเอาลายน้ำออกเนี่ยถ้าเราต้องการลดเอาพวกลายน้ำออกเนี่ย เนี่ยเราจะต้องซื้อโปรนะครับเห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกบันทึกนะครับเนี่ยบันทึกลงแกลเลอรี่ถ้าเราเลือกแบบโปรตรงนี้เนี่ยมันจะหายไป แต่ถ้าเราไม่เลือกแบบโปรเราเลือกบันทึกไปเนี่ยรูปภาพเรามันจะมีลายน้ำติดไปแต่ถึงมีลายน้ำติดไปเราก็สามารถที่จะยืดได้ crop ได้ขยายได้อ่ะเดี๋ยวผมลองไปทำให้ดูนะในโปรไฟล์เรานะครับ อ่ะผมเข้ามาในช่อง TikTok แบบนี้เห็นไหมผมก็เข้ามาที่จะแก้ไขรูปภาพเนาะนะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกแก้ไขรูปภาพผมก็ไปเพิ่มรูปภาพมา อ่ะเห็นไหมครับพอเราเลือกรูปภาพมาเห็นไหมมันจะมีติดโลโก้นะครับเราก็ move ออกไปให้มันไม่ติดโลโก้แต่ก็ไม่ต้อง move มากนะแล้วก็ขยับเอา นะครับเห็นไหม แค่นี้ก็ได้อ่ะถ้ามันยังไม่ได้อีกเราก็ขยับเอาไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เลื่อนลงมาเห็นไหมตรง เส้นขอบของเราตรงนี้มันก็จะหายไปเราก็เลือกบันทึกเป็นเป็นภาพหลักเราได้แล้วนะครับแค่นั้นเองเห็นไหมง่ายๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาไปลงในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันพอมีโลโก้แล้ว มันอาจจะทำให้ เราถูกลดค่าการมองเห็นลงได้นะครับเรื่องของโลโก้อ่ะนะครับทีนี้ต่อมาภาพตัดแปะและที่หลายๆคนอยากทำนะครับ อันนี้ผมเข้ามาในนี้นะอันนี้ก็กดปิดตรงนี้ไปนะครับเข้ามาใน PhotoRoom อ่ะผมกดเสร็จนะครับกดเสร็จไปเรียบร้อยก็ได้ภาพตัดแปะมานี่เห็นไหมครับผมก็ทำภาพตัดแปะเอาไว้ทำอะไรนะครับก็เอาไว้ทำเป็นพวก เราเอาไว้ขายสินค้าได้เห็นไหมเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ทำภาพพื้นหลังโปร่งแสงได้นะครับ อ่ะภาพตัดแปะมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมเราก็เอาไว้ทำเป็นภาพลอยๆใครอยากทำภาพลอยๆเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกภาพตัดแปะเห็นไหมเราทำมา เราก็เอามาทำเป็นภาพตัดแปะได้นะครับอ่ะคราวนี้เราลองไปเลือกสินค้ามาสักตัวหนึ่งผมก็จะเข้ามาเลือกสินค้าสมมติว่าผมเข้ามาใน TikTok แล้วกันอ่ะผมต้องการเลือกสินค้าตัวนี้อ่ะ ผมแคปหน้าจอเลยผมเลือกแคปหน้าอ่าแนะนำคลิกที่รูปภาพสักทีหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็แคปหน้าจอแบบนี้ นะครับเวลาที่ระบบแคปหน้าจอมันจะได้ไม่ไม่แคปหน้าจอเราเออระบบตอนที่เราไปเพิ่มภาพเนี่ยนะครับในตัว PhotoRoom เนี่ยมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วเราก็ไปที่ตัว PhotoRoom ของเรา นะ นะครับเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยผมอ่ะผมจะเลือกจากตรงนี้นะผมจะเลือกจากนี้นะครับงานสร้างผลงานนะครับเลือกจากตรงนี้เราจะคลิกจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะเลือกภาพจากตรงนี้ก็ได้นะอ่ะเลือกภาพ แล้วก็มันจะมีคลังภาพก็คลิกที่คลังภาพครับ อ่ะเราก็จะเลือกรูปภาพที่เราต้องการแล้วผมก็เลือกรูปภาพนี้ครับ รอมันแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับ ระบบเนี่ยก็จะทำให้ภาพเราเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถเลือกพื้นหลังได้ว่าเราอยากได้พื้นหลังสีขาวไหมโปร่งใสไหมนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็เลือกพื้นหลังที่เป็นอะไรครับโปร่งใสนี่ผมก็จะเลือกโปร่งใสอันนี้ ไหมครับภาพก็จะมาแบบนี้ภาพนี้เราก็ขยับได้นะเพื่อนๆเนี่ยภาพรูปภาพเราเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปที่รูปภาพแล้วเราก็ขยับไป นะครับแบบนี้ก็ได้เห็นไหม นะครับที่ผมเอาค่าขยับเพื่ออะไรเพราะว่า สังเกตว่าทุกรูปที่เราใช้เนี่ยนะครับทำไมผมถึงให้แคปหน้าจอแบบนั้นเพราะเดี๋ยวเราสามารถที่จะเราเอาไปทำใน CapCut ไปทำใน Canva ไปทำในอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถทำได้หมดเลย นะครับสามารถทำได้หมดเลย เออเอาไปวางได้เลยเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยเราก็ใช้ภาพตัดปะแบบนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับมีแก้ไขอย่างอื่นอีกไหมเหมือนเดิมถ้าเราอยากทำอะไรเพิ่มเติมนะครับในในส่วนของที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมบางคนบอกเอ้ยไปทำภาพสะท้อนหน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ย อ่ะก็เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะ มูฟออกไปได้เลยนะภาพจะเป็นพื้นๆนี้นะก็กดบันทึกไปครับ ก็จะได้ภาพมาแล้วทีนี้ถ้าเราจะไปทำในใน TikTok อ่ะสมมติเดี๋ยวจะพาไปดูใน TikTok แล้วกัน นะทีนี้เราอยากจะเพิ่มรูปภาพเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มได้แล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราลองกดถัดไป อ่ะไม่ใช่อันนี้นะครับอ่ะเข้ามาแก้ไข ตรงนี้ตรงนี้ข้างบนนี่นะครับระบบมันมีการเปลี่ยนอีกแล้วนะข้างบนนี้คือเขาให้เราส่งไปหาเพื่อนได้อ่ะกดเข้าไปครับ เห็นไหมทีนี้เราก็เพิ่มภาพไปเพิ่มภาพซ้อนเข้าไปนะครับพอเราเพิ่มภาพซ้อนนะเพื่อนๆสังเกตไหมนี่เลยมันจะเป็นพื้นโปร่งแล้วที่สังเกตเพื่อนๆเห็นไหมมันตัดโคตรเนียน ถ้าเราไปใส่ขอบสักหน่อยนึงนะให้มันเป็นพื้นขาวมันก็จะดูสวยเข้าไปอีกใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกภาพนี้เห็นไหมทีนี้ภาพเนี่ยพอเวลาเอามาทำในพื้นที่ต่างๆเนี่ย เรามันจะมีตัว crop เห็นไหมครับนี่เลยตัว crop ตัดกด crop ตัดครับนี่เห็นไหม crop ตัดไปครับหรือเราจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะนี่มันมีให้เราเลือกใช่ไหมนี่เราก็เลือกมานะครับเห็นไหมตัวนั้นก็หายไปแล้วเราก็บันทึกใช่ไหมเราก็จะได้รูปภาพที่มันเป็นภาพโปร่งใสมาแล้ว นี่เลย ซึ่งทุกทุกแอปเนี่ยมันจะมีให้เรา crop แบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวเลยเราก็เอาไปทำได้แต่ที่สำคัญคือผมจะให้คีย์ให้ดูคือมันภาพมันแบบมันเนียนมากนะครับเนี่ยเห็นไหม ภาพมันตัดกิฟเลยถ้ารูปภาพเราชัดเนี่ย เรามันตัดให้เรากิฟเลยเพราะฉะนั้นตัว PhotoRoom เนี่ยจึงเป็นตัวที่ใช้ละลายพื้นหลังหรือว่า ช่วยทำภาพ โปร่งใสโปร่งแสงนะครับ โปร่งใสได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองทำเล่นกันดูนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนถามว่าคุณตุ๊กทำยังไงมันใช้ยังไงก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับติดลายน้ำมาก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ โอเคไหมก็ติดอะไรยังไงก็สอบถามมาอีกทีหนึ่งแล้วกันคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับก็ลองไปใช้กันดูหรือว่าใครมีเทคนิคอะไรดีเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้อย่าลืมติดตามช่องในตุ๊กด้วยนะครับเพื่อนๆ